ก๋วยเตี๋ยวเมืองเพชรนะคะ ร้านเด็ดร้านดังในตำนานในจังหวัดเพชรบุรี ที่เนี่ยร้านเนี้ยเพ็ญพริกเผ็ด ความอร่อยมันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เอาแบบว่าให้เกลี้ยงๆไปเลยนะคะ เราก็ใส่ซอสแดงๆไปเต็มที่เลย เพิ่มความเปรี้ยวอีกหน่อยนะคะ เพ็ญพริกเผ็ดพริกก็ต้องเผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกไปหน่อยนึง ชิม หอมอร่อย เนื้อเปื่อย เนื้อละมุนลิ้นมากๆ เพ็ญพริกเผ็ด รสเด็ดจริงๆอันดับหนึ่ง
ช่องอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียวกดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะคะ